โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา สอน สเต็ปพื้นฐาน2เทคนิคครับที่สำคัญที่สุดครับ มันก็จะมี2แบบก็คือมี ในรูปแบบการเดินทำอยู่กับที่ แล้วก็การเคลื่อนที่ แล้วก็ จะมีการสเต็ปเดินทำกับกระโดดทำมันจะต่างกันที่ความเร็ว อันดับแรกดูพื้นฐานอันแรกนะครับ พื้นฐานอันแรกก็คือเราใช้เท้าที่เราถนัด
อันนี้เริ่มแล้วใช่ป่ะ
ใช้เท้าที่เราถนัด ย่อเข่าไว้ ย่อเข่าเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเอางี้ก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้งสองสเต็ปก่อนนะครับ สเต็ปแรกพื้นฐานอันแรกก็คือแบบเร็วเร็วกว่าคือบล็อกข้างเดียวอีกอันใช้สเต็ปคืนก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือสเต็ปแรกนะครับ แล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คือ แบบ บล็อกสองเท้านะครับ มันก็จะช้าหน่อย แต่จะทำให้เราเล่นได้สองเท้าถนัดได้มากขึ้น เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ สเต็ปแรก สเต็ปที่สองครับ นี่คือรูปแบบกระโดดทำนะครับ มันก็จะเร็วหน่อย ถ้าเดินทำก็ จะช้า ดูนะครับ เดินทำก็ อีกสเต็ปนึงนะครับ เดินทำ เห็นไหมครับ แล้วก็ ทีนี้มันจะคือมีจังหวะอยู่กับที่ แล้วก็จังหวะเคลื่อนที่ อยู่กับที่คือที่ทำไปเมื่อกี้สองท่าครับ คือถ้าเคลื่อนที่แล้วก็ ดูนะครับการเคลื่อนที่ เราบล็อกมาใช่ไหมครับบล็อกปุ๊บเด้งมาปุ๊บเราแตะออกนี้นะครับ เราคืน ปุ๊บได้ปุ๊บเราแตะออกนี่คือเคลื่อนที่นะครับ บล็อกแตะออก นี่ปุ๊บเราแตะออก บล็อกปุ๊บแตะออก ปุ๊บแตะออก สเต็ปเคลื่อนที่ก็จะง่ายหน่อยจะบล็อกทั้งสองเท้า บล็อกปุ๊บแตะออกครับบล็อกปุ๊บแตะออก ดูโอเค นี่เราก็จบไปแล้วนะครับ ทั้งสองแบบ แล้วโอเคแล้วเราจะมาดูข้อแตกต่างครับ ก็คืออันดับแรกเลยเราจำไว้ครับเท้าที่เราถนัดนะครับเราต้องย่อเอาไว้นะครับเท้าที่เราถนัดเราต้องย่อไว้ย่อเข่าไว้เพื่อที่เราจะได้บล็อกง่ายให้อยู่ระหว่างใกล้ๆเท้า เราจะได้บล็อกง่ายครับดูนะครับต้องย่อเข่านะครับ อย่าให้บอลมันเกินหน้ามานะครับ มันจะได้ยังง่ายบล็อกขึ้นมา ขาที่เราบล็อกเราต้องย่อเข่า อันนี้คือปุ๊บ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นสเต็ปคืนเราขาที่เราจะบล็อกเท้าถนัดเราบล็อกเราจำไว้เท้าหนักเราต้องย่อเข่าเพื่อให้บล็อกได้บล็อกได้ปุ๊บปล่อยสเต็ปคืนแบบเร็ว เท้าที่เราจับต้องยืดต้องให้มันตึงนะครับ เพราะว่าเวลาเราตึงเราได้มีแรงคืนได้เราได้วางทันแล้วเราได้คืนมาได้ แต่สมมุติถ้าเราจะใช้สเต็ปคืนแต่เราไปย่อเข่าซึ่งมันเป็นสเต็ปของการบล็อก เป็นสเต็ปของการบล็อกใช่ไหมแต่เราไปตึงเงี้ยเรารีบปล่อยเราจะคืนโดยไม่บล็อกมันก็จะไกล ซึ่งมันก็จะทำให้จับเล่นยากเพราะฉะนั้นจำไว้ ถ้าเราจะใช้สเต็ปขาไหนบล็อกเราต้องย่อเข่าเอาไว้ ย่อเข่าเราก็บล็อก มันก็จะง่าย บล็อกก็จะง่ายแต่ถ้าคืน เราจับให้มันไปปลายให้ขาตึงๆเอาไว้เราอ้อมบอลไปด้านหลังเอาเท้ามาด้านหน้าค่อยๆนะครับดูนะครับสังเกต บอลจะชนขาขยับขาหนีมาแตะได้ขึ้นมาจับ ถ้ามาฝั่งคืนฝั่งนี้มั่ง ปึ๊บลากบอลไม้เดินขาขยับมาด้านหน้าหลบแตะได้ปึ๊บดึงจับ เห็นไหมครับสเต็ปคืนจำไว้เลยไม่ว่าจะขวาหรือซ้ายถ้าเราคิดจะคืนเรา คืนให้แบบเร็วโดยไม่บล็อกเรา จับบอลให้ปลายอย่าให้เกินด้านครึ่งบอลนะครับจับไปปลายยิ่งดีเราจะได้ไม่ชนคืนขึ้นมาแตะขึ้นจับ มาบอก คืนนะครับคืน แตะขึ้นจับ เห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เป็นอีกสเต็ปหนึ่งมันก็จะเร็ว แต่อันนี้มันเร็วเกินก็ไม่แนะนำให้สอนนะครับยังไงก็เอา ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ